แปลปกปฏิทิน หลวงปู่สวง จังหวัดศรีสะเกษวัดไผ่พัฒนา ลือลั่นสนั่นเมือง เข้าต่อเนื่อง ตามต่อ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 กันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิทินของหลวงปู่สวงมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในวันที่ 16 นะครับ มีนาคม 2564 มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับแอดก็เอามาบอกนะครับต่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 การต่อไปนะครับหลวงปู่สวงนะครับแอดสรุปให้ดังนี้นะครับ ตัวเลขที่มองเห็นจะมีนะครับ 2 3 5 8 แอดสรุปออกมาเป็น 2 4 5 2 3 2 8 5 4 5 0 0 4 5 8 3 5 0 นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับแอดก็ได้นำภาพนะครับที่วัดนะครับไผ่พัฒนามาฝากทุกท่านนะครับ เป็นภาพที่สาธารณชนนะครับเข้าไปทำบุญนะครับในวัดไผ่พัฒนานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเสริมดวงบารมีนะครับ ให้มีโชคลาภกันต่อไปนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ประชาชนนะครับ ร่วมไปทำบุญที่วัดไผ่พัฒนานะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ที่ประชาชนมีจิตศรัทธานะครับ ต่อหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินผู้ไม่รับปัจจัยนะครับ ทานอาหารนะครับ และปัจจัยที่ญาติโยมมาถวายก็ไม่ค่อยรับนะครับ ท่านจะไม่รับเลยนะครับ จะทานนะครับ บางทีเป็นมังสวิรัตินะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ถ้าจับคู่นะครับ ก็เข้าลอตเตอรี่นะครับ เลขท้าย 2 ตัวเต็มๆนะครับ ก็ถือว่าสำนักนี้เป็นสำนักที่ค่อนเข้าบ่อยนะครับ และจับตาหน้ามองทีเดียวเลยนะครับ ในช่วงนี้ครับก็ถือว่านะครับเป็นที่รู้จักนะครับในของหวยทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแอดทุกคงต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ